เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีต้อนรับวันวาเลนไทน์จัด Happy Birthday มอบพาสปอร์ตเป็นของขวัญครบรอบสี่ขวบให้ น้องเอวาและพี่ลูน่า พร้อมมอบพวงกุญแจเอวาสื่อรัก ให้กับนักท่องเที่ยวในวันวาเลนไทน์ณเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครกล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้ว่า เนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งความรักเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจึงถือโอกาสจัดงานวันเกิดครบรอบสี่ขวบล่วงหน้าให้ น้องเอวาและพี่ลูน่าเสือโคร่งทองสองพี่น้องคุณหนูติดแกลมและคุณหนูสายแบ๊วที่จะครบรอบวันเกิดในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ โดยในวันนี้ได้จัดทำเค้กเนื้อไส้ฟักทองและตกแต่งสถานที่ด้วยกิ่งไม้ใบไม้ให้มีความเป็นธรรมชาติเสริมสร้างพฤติกรรมสัตว์ให้เกิดพฤติกรรมตามสัญชาตญาณในธรรมชาติ ซึ่งเมื่อน้องเอวาและพี่ลูน่าเข้ามาในพื้นที่ก็ได้กินเค้กเนื้ออย่างอร็ดอร่อย และเล่นกิ่งไม้ใบไม้ที่นำมาตกแต่งในพื้นที่อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ได้มอบพาสปอร์ตประจำตัวสัญชาติเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้น้องเอวาและพี่ลูน่าเพื่อมอบเป็นของขวัญวันเกิดในวันพิเศษนี้อีกด้วย น้องเอวาและพี่ลูน่าเป็นเสือโคร่งทอง Golden Tabby Tiger เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเสือหายากที่ติดอันดับสัตว์หายากที่สุดในโลก เนื่องจากน้องจะมีสีที่หาได้ยาก ซึ่งเกิดขึ้นจากยีนด้อยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายเช่นเดียวกับเสือสีขาว แต่โอกาสที่จะเกิดเสือโคร่งสีทองเช่นนี้ จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆ และพบเพียง ห้าสิบ ตัวในโลก โดยพบเฉพาะในสวนสัตว์และศูนย์ขยายพันธุ์ทั่วโลกเท่านั้นไม่พบในธรรมชาติเสือโคร่งสีทองเป็นเสือที่ฉลาดแต่นอกจากความฉลาดนี้แล้ว น้องเอวาและพี่ลูน่ายังขึ้นชื่อในเรื่องความน่ารักความแบ๊วและรักสะอาดจนได้ฉายาว่าเป็นคุณหนูติดแกลมคุณหนูสายแบ๊วและเป็นที่รักของทุกๆคน นักท่องเที่ยวสามารถร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบสี่ขวบ น้องเอวาและพี่ลูน่า เสือโคร่งทองได้ในอาคารอาณาจักรเสือไทเกอร์โชว์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 หรือทุกช่องทางออนไลน์ Facebook เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีหรือ LINE โอ เอ ไนท์ซาฟารีหรือที่โทรและ ไอ จี แค่ยังมินิซาฟารี